เดี๋ยว ใช่ละ อยู่อยู่อ่ะ
ลัก ลักล่มไปแล้วนี่
ฮะโอ้ผีโอ้ยลักลงไปเลย อุ้ยนั่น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 
อยู่เลย
อย่าอย่าเลยวะ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อหุ่นไพ่หยดหยดอยู่
อยู่ไกลแท้
เสือมันยาวเนาะหุ่นมึงนึงเนี่ย
ลงมาได้บ่บัด
ค่อยๆเศร้า โอ้ <laughs> ยังสิมันตื่นอยู่ได้เดี๋ยว
ตื่นตอน
ระวังเด้อระวังเด้อเพื่อมันของยังอยู่
โหมันดีว่ามึงนี่
เพื่อมันของยังอยู่ ค่อยๆค่อยๆอย่าหลังมันไหวแห้งถ้ามันถ้ามันสวนออกไปเราปล่อยปล่อยไปเลย ถ้ามันสวนออกไปเราปล่อยไปเลยอย่ามันได้สะบัด แล้วคอวะโอ้โดโอ้โดเว้ย ปักโดอีกแล้วโอ้โห โอ้ย
ยิงนะ
โอ้ทำไม ถ้าแม่นมองนี้ว่าลองน้ำบ่ได้กินมันออกนี่มันมันสะบัดออกไปที่เห็นบ่
บ่เลิกมันบ่เลิกว่ะ
เอานี่
เบ็ดพอดี
เอาลองเสียบไว้ สิ
ขั้นยิ้มมั้ย
เอามามาไอ้ที พันเขาพันเขาก่อน พันเขามันถือยังไง อ๋อ โอ้ใหญ่กว่าหมูนี่
ทำกัน
แม่นบ่โอ้ใหญ่กว่าหมู
ซ้ำตัวบางนึงกัน ตัวแรกมันได้ไปตัวนึง ตัวน้อยของมึง
เห็นบ่ แน่นอนว่ะ